สวัสดีครับทุกคน นานๆเจอกันทีนะครับ ตอนนี้ ผมเดินทางมาถึงอำเภอหาดใหญ่แล้วนะครับผม กำลังจะพาทุกคนขึ้นเขา ไปดูเจดีย์สแตนเลส ที่เขาบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทย หรืออาจจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกก็ได้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เท่าที่ ที่ดูดูมาก็ไม่มีที่ไหนนะที่ทำ เอาสแตนเลสมาทำเป็นเจดีย์จะมีที่ได้ยินก็คือ ที่ทำเป็นโบสถ์นะ แต่ไม่จำ ไม่ได้ว่าจังหวัดอะไร ผมเคยมาขึ้นไปไหว้พระแล้วครั้งหนึ่ง วันนั้นก็ทำคลิปสั้นไปให้ทุกคนดูแต่ว่ามันมันจะสั้นไปหน่อยไม่ถึงนาที แต่ครั้งเนี้ย จะพาไปดูทุกซอกทุกมุมของเจดีย์เลยครับว่า มันจะสวยงามและน่าสนใจแค่ไหน เนี่ยใกล้ถึงแล้วไปครับผมขับรถก่อน เดี๋ยวเจอกันทางขึ้นเลย ไปนี่ทุกคน เห็นไหมครับภูเขาข้างหน้าผมเนี่ยเขาเรียกว่าเขาคอหงนะ ข้างบนเขาเนี่ยจะมี พระพุทธมงคลมหาราช องค์เหลืองๆตั้งเด่นอยู่เลย ให้เราขึ้นไปกราบไหว้ได้ พอกราบไหว้เสร็จปุ๊บ แล้วก็ใครอยากไหว้ท้าวมหาพรหม ก็นั่งกระเช้าไป ไหว้ได้เหมือนกัน ถ้าใครไม่อยากนั่งกระเช้าก็ขับรถไปมันก็มีทางไปให้ไปได้เหมือนกัน พอขึ้นไปข้างบนเนี่ยจะมองเห็นวิวหาดใหญ่ทั้งเมืองเลยนะ สวยดีเหมือนกัน เราอยากไปชมวิวกลางวันหรือกลางคืนก็ได้ กลางกลางวันก็เห็น ตึกรามบ้านช่องเยอะหน่อย กลางคืนอาจจะเห็นแค่แสงไฟ ไปเดินทางครับผมใกล้จะถึงแล้ว ตอนนี้เรา ใกล้จะถึงทางขึ้นแล้วนะครับ นี่ไงครับ วัดมหาเจดีย์ ไตรภพไตรมงคล โอ้ย ไปขึ้นเขาครับผม เขาก็ไม่สูงเท่าไหร่นะ แต่ว่า เส้นทางมันอาจจะ แคบหน่อย ต้องขับ ด้วยความระมัดระวังนะครับผมเพราะว่าทางมันแคบ แล้วมันก็จะมีแบบมุมอับของต้นไม้บังรถสวนด้วย เนี่ยอย่างเงี้ย เราจะมองไม่ค่อยเห็นหรอก ว่ารถรถสวนลงมา แต่ชอบมากเลยขับรถ ขึ้นเขาแบบเนี้ยมัน ต้นไม้เยอะมันดูร่มเย็นดี ไปเลยครับผม แต่เช้าๆอย่างนี้ รถไม่น่าจะมี ไปไปเรื่อยๆก่อนครับ เนี่ยอย่างเงี้ย มุมมันแคบ บรรยากาศดีมากเลยเพราะต้นไม้มันเยอะ ทางแคบๆนี้ขับระวังหน่อยนะครับผม ถึงแล้วครับผม ขับรถมาประมาณสองกิโลนิดๆไม่ถึงสองกิโลครึ่ง ก็มาถึงทางเข้าวัดแล้วครับ นี่ จะเห็นเจดีย์ตั้งตั้งงานอยู่เลยเห็นไหมครับผม ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ว่าข้างในจะสวยงามสักแค่ไหน ไปเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า เข้ามานี้ถอดรองเท้าด้วยนะครับผม เงียบสงบดีไม่ค่อยมีคนไม่มีคนเลยดีกว่าวันที่วันนี้ที่ผมมานี่ ไม่มีคนเราก็สามารถถอดแมสได้นะครับผม เออเริ่มต้นทางไหนดีทางเข้า เข้าทางไหนก็ได้นะเดี๋ยวไป ถ่ายรอบๆนอกให้ดูก่อนดีกว่านะครับผม นี่ รอบๆนอกนี้ก็จะ ก็จะ เน้นทางเข้า ไม่รู้ว่ากี่ประตูนะไม่ได้นับ ทางเข้าทุกทาง จะมองเห็นถึงฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวพาไป ดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าเพราะว่าแสงไม่ค่อยดี นี่ครับ พาชมรอบนอกก่อน ไปเข้าไปข้างในดีกว่า โอ้ โอ้โห ข้างในนี้เข้ามาช่องแรกนี้ก็จะ เป็นภาพวาดของพระพุทธเจ้า โอ้ภาพวาดสวยมากเลย อันนี้คืออ๋อนี่คือทางขึ้นทางขึ้นชั้นบน เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปทางนี้ พอเข้ามาถึง เสากลางเจดีย์ก็ ก็จะมีพวกถ้วย เขาเรียกถ้วยอะไรถ้วยเบญจรงค์ไหมแขวน แขวนรอบเสาเลยแล้วก็ตามคานนี้ด้วย เข้ามาข้างในเย็นมากเลย ต่างจากข้างนอกเยอะเลยข้างนอกร้อน มาข้างในนี่ค่อนชั่วหน่อย ชั้นล่างนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมี อย่างที่บอก ไปขึ้นไปชั้นบนดีกว่า นี่เขาเขียนว่าทางขึ้น ไปขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวค่อยลงมา ดูข้างล่างอีกรอบหนึ่ง ขึ้นมาถึงชั้นบนแล้วชั้นบนสุดแล้ว อ๋อ ก็จะเป็นแบบประตูทางออกนะ ออกไปข้างนอกอีกอีกอีกชั้นหนึ่ง แต่ว่า ออกไม่ได้ เขาล็อกล็อกกุญแจ ประตูทางออกนี่ อ๋อ เขาจะเขียนแบบว่า เขียนไว้ว่า เป็นวัน นี่อย่างนี้ เห็นไหมวันอาทิตย์ วันจันทร์ คิดว่าน่าจะมีเจ็ดประตูนะ อังคารพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์น่าจะมีเจ็ดประตู นี่ขนาดบาทนี่ยังเป็นสแตนเลสเลยมา <laughs> เขาจะเอ่อพวกนี้เขาจะดับพวก กระดิ่ง ก็สแตนเลสสีทอง ก็สวยดีนะครับผม แปลกตาดี น่าจะใช้งบประมาณเยอะอยู่เหมือนกัน ก็จะมีเสาสีทอง อยู่ฝั่งนี้เสาหนึ่ง ทางฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นอีกเสาหนึ่ง แต่ว่า จะมีคนเอา เอ่อ ลิควิดน่ะ ที่เขาลบปากกา เนี่ยมาเขียนขอให้ครอบครัวมีความสุข ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขคือเขาเขาให้เขียนหรือว่าเขาไม่ให้เขียน ถ้าเกิดเขาไม่ให้เขียนอ่ะอย่ามาเขียนเลยดีกว่าครับ ปล่อยให้เขาอยู่แบบสีทองทองสวยๆอยู่แล้ว ดูเขียนไปถึงนู่นเลย มีความสามารถมาก อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าเขาให้เขียนหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูเสานู้นก่อนมีเปล่า อืมเสานี้ก็มีการเขียนอยู่เหมือนกัน โอ้โหแล้วอยู่บนนู้นไม่เขียนได้ไงอ่ะ หรือว่าเขาให้เขียนผมไม่ทราบนะ โอเค ก็จะประมาณนี้แหละครับข้างบน พื้นที่พื้นที่ก็จะเป็นวงกลม เขาก็จะส่วนเขาจะทำแบบวงกลมใหญ่ใหญ่ใหญ่ขึ้นไปหาเล็กไงมันก็เลยเป็นเจดีย์แหลมๆ ปะ ได้เวลาลงแล้วครับผม เดี๋ยวลงไปไหว้พระกัน ทางขึ้นอีกทางนะทางขึ้นทางนู้นเมื่อกี้นี้ ทางลงก็ลงอีกทางหนึ่ง แต่เห็นนักท่องเที่ยวมาแล้วเดี๋ยว ใส่แมสก่อน ไปลงล่างดีกว่าครับผม ถึงข้างล่างแล้ว ทางออก ก็น่าจะมีเจ็ดทางเหมือนกัน นี่ก็แล้วแต่ว่าใคร อย่างใครเกิดวันอาทิตย์ ก็ออกทางนี้ อย่างผมเกิดวันจันทร์เนี่ยผมก็ออกทางนี้ ไปออกไปข้างนอกดีกว่า เข้ามาไม่อยากออกเลยเพราะข้างในเย็น โอ้โหภาพนี้ผมชอบมากเลย นี่ ในหลวงของเรารัชกาลที่เก้า เป็นภาพที่สวยมากเป็นภาพขาวดำที่ จินดูยังไงก็ไม่เบื่อนะ ไปครับผมออกนอกนะ นี่ครับทางออกของคนเกิดวันจันทร์ วันจันทร์นี่ วันจันทร์ไม่ทราบนะว่าเขา เป็นอะไรพระปางปางห้ามญาติเหรอ ใครรู้มาคอมเมนต์หน่อยนะครับ ว่าใช่ไหม ออกมาข้างนอกแล้วออกมาข้างนอกปุ๊บอากาศเปลี่ยนเลย พออยู่ข้างนอกเราก็จะมอง ไปข้างในก็จะทะลุ ฝั่งนู้นจะเป็นครึ่งมองเห็นมองเห็นก็ครึ่งวงกลมนะ อืมสวยดี ไปไหว้พระก่อนครับผม เรียบร้อยแล้วไหว้พระเสร็จแล้ว ก็ ไหว้พระเสร็จก็ได้เวลากลับแล้วครับผม ข้างในก็จะประมาณนะอย่างที่เห็นนะครับ แต่มุมเนี้ยจะดูสวยหน่อย นี่ จะเห็นแบบ มุมกว้าง มีห้องน้ำด้วยนะครับห้องน้ำอยู่ อยู่ตรงนี้ ห้องน้ำสะอาดดีเหมือนกัน เป็นไงครับผม มีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับ ขับรถขึ้นมาไม่ไม่ จากข้างล่างขึ้นมาประมาณสองกิโล นิดๆก็ถึงแล้วทางก็ไม่ชันเท่าไหร่ จะมีทางขึ้นไปข้างบนนู้นด้วยนะ เป็นสถานีวิทยุอะไรไม่รู้นะ พักเหนื่อยก่อน แดดร้อนเลยพอออกมาข้างนอกร้อนเลยถ้าอยู่ข้างในเจดีย์มันไม่ร้อนเท่าไหร่ เย็นดี นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะไม่ไม่มีเลยดีกว่ามีมาคนนึงแกก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน โอ้ วัยรุ่นเต็มเลยวัยรุ่นสี่ขา เออว่างๆค่อยซื้อ อาหารมาให้มั่งเนาะ ไปได้เวลากลับแล้วครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับอย่างที่เห็น เงียบสงบดีเหมือนกัน ประมาณนี้ครับ เงียบสงบ ไม่ค่อยมีผู้คนดี ไปขับรถก่อนนะครับผม